สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่หางานสมัครงานวันนี้เจนมีตำแหน่งงานแม่บ้านอยู่ประจำมาฝากกัน ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจนด้วยนะคะ ส่วนท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามมาด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดตำแหน่งงานดีๆที่เจนได้นำมาอัปเดตให้ เช่นเดียวกับวันนี้นะคะ อันนี้เป็นงานที่มีทางเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เขาส่งมาให้เจนประกาศให้นะคะ ก็เป็นตำแหน่งงานแม่บ้านอยู่ที่บ้านประจำนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็มีค่าอาหารให้อีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทมาฝากกัน ก็เราไปดูรายละเอียดงานกันเลยนะคะ ซึ่งโดยครั้งนี้นะคะ ทางบ้านหลังนี้ก็ประกาศรับแม่บ้านจำนวนหนึ่งอัตราเท่านั้น รายได้ก็อย่างที่เจนบอกไปนะคะ ว่าอยู่ที่เดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็มีค่าอาหารให้อีกเดือนละ หนึ่งพัน บาท ก็เดือนหนึ่งก็รวมๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองค่ะ ส่วนคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ ก็ขอเป็นเพศหญิง อายุไม่เกิน ห้าสิบ ปี แล้วก็เคยมีประสบการณ์งานแม่บ้านมาก่อนอย่างน้อย สอง ปีนะคะ ส่วนสวัสดิการนะคะ เขาจะให้หยุดเดือนละ สอง วันติดนะคะ ก็จะมีประกันสังคมให้ แล้วก็เมื่อทำงานครบ สาม เดือนนะคะ เขาก็จะมีประกันสังคมให้ แล้วก็ทุกๆปีนะคะ เขาจะมีการขึ้นเงินเดือนให้ หนึ่งพัน บาททุกๆปีนะคะ ก็เหมือนมีการปรับเงินเดือนประจำปีให้อะค่ะ แล้วก็มีสวัสดิการนี่ก็ต้องไปตกลงกับทางเจ้าของบ้านเองนะคะ อันนี้เป็นบ้านนะคะ ไม่ใช่บริษัทนะคะ ก็เขาส่งมาให้เจนประกาศให้ ก็สามารถไปสมัครกันได้ สำหรับใครที่สนใจอยากสมัครนะคะ อ่ะ เจนลืมบอกไป หมู่บ้านหลังนี้นะคะ อยู่ที่หมู่บ้านนันทวัน บางนา กิโลเมตรที่เจ็ด อยู่แถวทางคู่ขนาน ถนนบางนาตราด ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการค่ะ อันนี้คือหมู่บ้านที่เขาอยู่นะคะ ส่วนใครที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้ วิธีการสมัคร เดี๋ยวใครที่สนใจอยากสมัครในตำแหน่งนี้นะคะ เดี๋ยวทักไลน์เจนมา เดี๋ยวเจนให้เบอร์โทรไป เพราะว่าเขารับจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่ารับเพียงหนึ่งอัตราเท่านั้น ใครที่สนใจในตำแหน่งนี้นะคะ รีบมาสมัครนะคะ รีบส่งไลน์มาขอเบอร์โทรศัพท์ที่เจนได้ เดี๋ยวเจนทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ไว้ที่ใต้คลิปให้ สามารถเข้ามาขอเบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ ย้ำนะคะว่ารับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ใครที่เร็วแล้วก็เขาเขาได้คนแล้วเจนก็จะประกาศปิดรับสมัครนะคะ ใครที่สนใจรีบมาสมัครกันเลยค่ะ ไลน์ ไอ ดี จะอยู่ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้ามาดูกันได้ ส่วนใครที่ต้องการให้เจนหางานประเภทไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ ถ้ามีเจนจะรีบนำมาอัปเดตให้ทันที หรือว่า วันนี้เจนให้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะคะ ก็สามารถโทรไปสอบถามกับทางเจ้าของบ้านได้ โดยเจนจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ของเจนนะคะ ฟังดีๆนะคะ เจนจะทิ้ง ไลน์ ไอ ดี ของเจนไว้ที่ใต้คลิป สามารถเข้า แอดแล้วก็ส่งมาขอเบอร์โทรศัพท์ของเจ้าของบ้านได้ เหตุที่ทำวิธีนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าของบ้านรับเพียงหนึ่งอัตราเท่านั้น ใครที่เร็วก็คือได้ตำแหน่งนี้ไปนะคะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้เจนเองต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ